สาวส้มโอสวัสดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้บรรยากาศยามเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ฤกษ์งามยามดี มื้อนี้สาวส้มโอมีแนวสิมาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะ สวนเป็นจั่งใดน้อ โคกหนองนาของเฮา นี่ค่ะดอกบัวบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบ่ค่อยเลิกปานใด ตมมันก็บ่ค่อยหลายนั่นนะ มื้อนี้สาวส้มโอได้เม็ดทานตะวันมาค่ะ ก็เลยว่าสิมาปลูกรอบๆเกาะกลางน้ำ มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าปลูกใน คือสิปลูกให้มันรอบที่มันเป็นวงกลมเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าสิบ่ได้ปลูกติดกันค่ะ สิลองปลูกเบิ่งก่อนเพราะว่าดินเหนียวสาวส้มโอย้านมันบ่ขึ้น มันบ่คือดินทรายแหมค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเคยเอามาปลูกขอบสระแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าไอ้หนู หนูนาน่ะ น่าจะเป็นหนูนาค่ะพี่น้อง มันมากินแหมค่ะ แล้วมันก็กัด เหมือนกัดใบกัดหยังมันนำหั้นนะ เวลามันขึ้นแหมค่ะ ก็เลยว่าสิลองเอามาปลูกขอบสระใหม่เบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ แต่ว่าก่อนหน้านี้สาวส้มโอก็ได้สั่งบัวดินมาอยู่เดะค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่เห็นเขาเจ้าส่งมา เพิ่นว่าเก็บปลายทาง คัดเลือกหัวอย่างดี สำหรับหัวที่ปลูกประมาณบ่ถึงเดือนก็สิเกิดดอก เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นโพสต์ขายใน Facebook ก็เลยลองสั่งเพิ่นไปเบิ่ง เพิ่นว่าเก็บปลายทาง แต่รอประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นเพิ่นส่งมาเลย จักเพิ่นส่งเล่นรึส่งอีหลี คันแม่นโอนเงินไปแล้วบ่ส่งมานี่ก็สิซวยเดะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับต้นทานตะวันกล้าอยู่เรือนก็มีเด้อค่ะพี่น้อง กล้าใส่กระถางไว้ว่าให้เพิ่นใหญ่เพิ่นแข็งแรงก่อน จั่งสิเอาออกมาปลูก อย่าว่าเด้อพี่น้องต้นทานตะวันนี่เพียรยากเดะค่ะ เบิ่งเอายาก เพราะว่ามันต้นอ่อนเวลามันเกิดมา คันได้รับน้ำหลายก็เน่า คันแม่นบ่ได้รับน้ำเลยก็แห้งตาย ตอนแรกคิดว่าจะปลูกง่ายง่าย บ่ง่ายเด้อค่ะพี่น้อง ลองปลูกเบิ่งแล้ว ปลูกหลายต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าเหลือบ่จักต้นค่ะพี่น้องคะ ที่มันสิแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตเต็มที่ ตอนนี้มันก็ มันก็แข็งแหน่อยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันกล้าเอาออกมานั่นนะ ว่าสิเอามาปลูก ก็ย้านฝนตกมาแรงล่ะ แบบเฮ็ดให้เพิ่นต้นเพิ่นอ่อน ก็ย้านมันหักมันหยังตามลมนั่นนะ สาวส้มโอก็สิปลูกแบบง่ายง่ายเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ ขุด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 ให้มันเป็นคลองแล้วก็สิเอามาโรยโรยโรยแล้วก็เอาดินกลบหน้าไว้ สิกลบบ่ค่อยแน่นปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าย้านเพิ่นเกิดยาก เพิ่นเป็นดินเหนียว พี่น้องเบิ่ง อั่น ผักบุ้งนาค่ะพี่น้อง มีเทิงผักบุ้งแดง มีเทิงผักบุ้งขาว จักมันมาแต่ไสพี่น้อง เพราะว่าแต่ปกติพื้นที่หม้องนี้ตอนที่เป็นนาน่ะ ผักบุ้งก็เกิดหลายอยู่แล้ว แต่พอเราขุดแล้วเราคิดว่ามันสิบ่มาเกิดอีก มันก็มาเกิดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เกิดในสระเต็มเลย หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้องคะ หญ้าเริ่มเขียวเริ่มขึ้น ก็มีต้นหญ้าผือ แล้วก็หญ้าบักขี้อ้น ช่างโยเพิ่นว่าบ่ต้องไปถอนมันออกดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าไอ้รากมันน่ะมันยึดหน้าดินดี เดี๋ยวจั่งตัดมันก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้าวก็เกิดค่ะพี่น้องคะ จักอันใดแหน่ ตอนนี้ก็คือเราก็ให้มันคลุมหน้าดินเราก่อนล่ะ เราจั่งจัดการมันทีหลังค่ะ บ่ยากดอกค่ะเรื่องตัดเรื่อง ส่วนน้ำปริมาณของน้ำนะคะ น้ำในสาตอนนี้ก็ต้องสูบออกค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าฝนก็ตกมาเรื่อยเรื่อย ถ้าเกิดว่ามัน คือคันน้ำมันสูงขึ้นมามันก็อาจจะท่วมต้นไม้ที่เราปลูกได้จั่งซี้นะ ที่เราปลูกไว้ต่ำต่ำแหมค่ะ อย่างเช่นต้นบักพร้าวหรือว่าต้นตะไคร้จั่งซี้ ก็คือบ่อยากให้มันขึ้นมาแรงน้ำน่ะ ก็เลยคันแม่นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันหลายแล้วก็มาสูบออกค่ะพี่น้องคะ แต่ในระหว่างสูบนั้นปลาน้อยพี่น้อง มันก็ไปวนหม้องสายยางสูบดีดี สาวส้มโอก็ย้านมัน มันลอดไปในสายยางแหม แต่ว่าก็เอาผ้าเขียวมัดไว้อยู่ดอกค่ะหม้องปาก ปากท่อที่เราสูบน้ำออกนั่น ช่วงนี้ก็ฝนมามื้อเว้นมื้อเลยค่ะพี่น้องคะ ยามกลางคืนนี่ตกทุกมื้อเลย โซลาร์เซลล์เราก็บ่ค่อยได้ทำงานปานใด สปริงเกอร์ก็บ่ค่อยได้เปิดปานใดค่ะพี่น้อง แต่คันบ่เปิดก็บ่ได้ ย้าน ย้านไอ้หัวมันตัน ก็ต้องเปิดแหน่ แต่ต้นไม้ก็รู้สึกว่าสิได้รับน้ำอย่างเต็มที่อยู่ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าฝนตกมา ในเรื่องของแมงหรือว่าหนอนตอนนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะ ช่วงหนึ่งสิมีแมงซ้างที่มันเป็นกินูนมนตัวน้อยน้อยนั่นน่ะ คือมันมากัดกินใบอ่อนแหมค่ะพี่น้องคะ คันแม่นตัวใดที่เป็นใบอ่อนนี่คือมันสิกัดแล้วก็เป็นกัดให้มันเป็นรูเป็นรู ก็เลยสังเกตเบิ่งว่า เอ๊ะ มันเกิดจากสาเหตุหยัง ตอนแรกคิดว่าเป็นหนอน ก็เลยลองเอาไอ้ ไอ้น้ำที่มันเป็นควันน่ะแหม ควันอิหยังจักอย่างนั่นล่ะค่ะ ก้านไม้ส้มหรืออิหยังจักอย่างนี่ล่ะ ก็เลยเอามาฉีดเบิ่ง ก็มันก็หายไปพักหนึ่ง แล้วพอทีนี้มันก็กลับมาอีก กลับมาอีกรอบนี้ก็เลยเอายา ยาฆ่าหนอนมาฉีดเลย ฉีดแล้วก็ถือว่าหายไปอีกพักหนึ่งอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเห็น สำหรับต้นบักม่วงก็แตกยอดดี ต้น อ่า ฝรั่งกิมจูของเราตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว แต่ก็มีคำถามอยู่ค่ะพี่น้องคะ พอดีมี มี อ่า พี่ๆใน Facebook นี่ล่ะ เพิ่น เพิ่นบอกว่าคันถ้าเกิดว่าต้นบักสีดาเราถ้าเกิดว่ามันออกดอกจั่งซี้ เพิ่นว่าให้ตัดแต่งกิ่งออกเพิ่นว่า เดี๋ยวมันสิบ่ใหญ่เพิ่นว่า มันแม่นบ่สาวส้มโอว่า เพราะว่าคือมันมามันก็ต้นน้อยอยู่แล้วแหมพี่น้อง มันเป็นพันธุ์นี้อยู่แล้ว แล้วเราก็บ่อยากให้มันต้นใหญ่ต้นสูงนำ เพราะว่า อ่า สวนที่ซื้อ ต้นไม้มาเพิ่นก็แนะนำว่าถ้าเกิดเราบ่อยากให้มันต้นใหญ่ในเรื่องของต้นไม้คันแม่นเราบ่อยากให้มันต้นใหญ่ก็ให้เราเฮ็ดสาว การทำสาวในที่นี้ก็หมายถึงเหมือนการตัดแต่งกิ่งจั่งซี้นะ เห็นบ่ต้นบักพุทราจั่งซี้ ถ้าเกิดเขาบ่อยากให้มันสูงในแต่ละปีจั่งซี้ เขาก็สิตัดแต่งกิ่งอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวส้มโอสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยจ้า